ขอต้อนรับสู่เกม Happy Desserts ค่ะ เกมใหม่ล่าสุดเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่นี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ของวันที่ 2 ค่ะ 2 เดือน 2 ปี 2023 เข้ามาก็เจอน้องโคลอี้เลยนะคะ และในที่สุดก็เก็บกวาดที่นี่จนสะอาดแล้วแต่ยังซื้อของมาไม่น้อยฉันนี่เก่งจริงๆเลย โอเค เอ้ยดูเกมน่ารักอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องทำขนม คลิกเพื่อทำ ขี้เกียจอ่านนะขอร้องอ่ะ ไม่ว่าจะภาษาไหนไม่อยากอ่านเลย อยากเล่นอย่างเดียว วางขายคัพเค้กตู้ขนมหวานค่ะ คุณผู้หญิงงานจะขายนี่แล้วเอ๊ะ ทำไมน่ารักจังอ่ะ เกมน่ารักมากนะคะ แล้วก็เพิ่งเปิดด้วย เพิ่งเปิดเมื่อกี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง แล้วพี่ชายเอ็มพี่ก็มาบอกพี่ พี่ก็เลยรีบเล่นเลย เสิร์ฟ ภาพสวยด้วยอะขอบอกสาวๆ เกมใหม่ภาพสวย ฉากสวยไปอีก โอ้ใช้ได้เลย เอาไปเลยนะ ตอนนี้ณเวลานี้ให้ นี่อะไร ตอนนี้ให้ 80 คะแนนก่อนค่ะ เดี๋ยวรอดูเผื่อมีอะไรสนุกสนุกอาจจะให้คะแนนเพิ่ม ตรงนี้น่าจะเป็นสวนนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ภารกิจเติบโต โอเค มีโต๊ะอยู่2โต๊ะ คลังชื่อเสียงร้าน ถอนฟรี คลังตอนนี้มีอยู่แค่นี้ อันนี้ปลูกยังไงจ๊ะ ปลดล็อกเลเวล3โอเค เลเวล3แล้วใช่ไหม อัปเกรดร้าน เรียบร้อย ต่อไปก็แก้ไข มี <laughs> เราได้ตู้มาเพิ่ม1ตู้ ปึ๊บก็ให้ แล้วก็เราก็ทำการปลูกข้าวสาลีฟึบฟึบฟึบ มีการรดน้ำด้วยแฮะ อ่ะรดน้ำ ไม่มีเกมไหนใหม่กว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะรีบลงในช่อง La Petite Reine by Mallydolly เลย จะได้แบบได้เห็นก่อนจะโหลดมาเล่นกัน แต่บอกเลยนะว่าเกมนี้น่าจะ ใช้ได้เลยล่ะสำหรับปีนี้ ปี 2023 ต้นปีเนี้ย อันนี้อะไรอ่ะ ปลดล็อกเลเวล 4 ปลูกข้าวสาลีให้หมด เราจะต้องทำการ รดน้ำ เฮ้ย รดน้ำปุ๊บมันโตเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดจริง เก็บข้าวสาลี อุ้ย เกมมันก็ไม่ได้เก็บเกิบอะไรยากเลยนะ วางขาย แล้วเราก็ ทำขนมเพิ่ม แล้วไข่เราเอาจากไหนอะ <laughs> เราจะเอาไข่จากไหน ทำแป้งค่ะ เดี๋ยวก่อน ไข่เหรอ เดี๋ยวก่อน มัน แก้ไข 8,000 ได้โต๊ะเพิ่ม เลเวล 6 ถึงจะปลดล็อก พื้น ไม่มีสีชมพูเลย สีชมพูไม่มี เกมนี้พลาดแล้ว อ้าว เจอแล้ว สีชมพู 200 ต้องใช้ดอกไม้ซื้อเหรอ โอเค เจอสีชมพู1ชิ้นแล้ว พื้น พี่เจอแล้ว สีชมพู 120 แล้วก็อันนี้อะไรวะเนี่ย อ้าว ฉันว่าน่ารักมาก มีความน่ารัก ทำให้พี่โมรี่เริ่มอยากเล่น โต๊ะสีชมพู อ้าว ก็ใช้ได้อยู่ โอเค นี่อะไรวะ ไว้ก่อนแล้วกัน กินคัพเค้กเข้าไปค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มีแค่นี้นะคะ ไข่ค่ะ กดตรงไหนมีไข่ขายวะ นี่อะไร กดอะไรไม่ได้เลย โอเค ตามนี้ อ่ะ นี่ก็คือในช่วงเริ่มแรกนะคะ ก็มีประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวไว้พี่สร้างอะไรเพิ่มเดี๋ยวพี่กลับมาทำใหม่แล้วกัน ในเลเวล3เอาไปดูประมาณนี้นะคะ เป็น guideline ไป ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ นะคะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปบอก นะคะ เกี่ยวกับเรื่อง พี่ชายเอ็มพี่ดุสาว <laughs> เสียใจกันไปร้องห่มร้องไห้กันไป <laughs> พี่บอกแล้วว่าอย่าไปตามตื้อเขาเยอะ โดนมาเป็นไงล่ะ ก็นะ คนเรามันก็ สมมุติว่า อย่างพี่มอลลี่อย่างเงี้ยไม่ชอบพวกงู หรือว่าไม่ชอบพวกสัตว์ดุร้าย เช่นแบบ อะไรที่มัน แมงปงแมงป่อง หรือว่า แมงมุมอย่างเงี้ย พี่มอลลี่ไม่ชอบใช่ไหม แล้วถ้ามันมีตัวอย่างเงี้ย มาอยู่ใกล้ๆตัวพี่เนี่ย พี่ก็ไม่ชอบ พี่ก็หงุดหงิด พี่ก็จะหาทางเอาไม้กวาดอะตีมา <laughs> ตีไล่มัน หรือว่าหนีวิ่งหนีถูกป่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบอะไร พี่ชายเอ็มนี่ก็เหมือนกัน คือถ้าเขาไม่ได้ชอบใครแล้วพอคนนั้นไปตามเขาอะ คือจิตใจคนเราอะ จิตวิทยาคนเรามันก็มีแค่นี้แหละ คือถ้าไม่ชอบอะไรอะ แล้วสิ่งนั้นไปตามเขาหรือว่ามาป้วนเปี้ยนกับเขาเงี้ย เขาก็จะไม่ชอบ นะ แต่ถ้าแบบสัตว์ตัวนั้นน่ะ แบบว่าอยู่ไกลๆเขา ถือว่าเป็นวัฏจักรโลกมนุษย์ไป มันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม แต่ถ้าแบบตัวพวกนี้มันมาเกาะบนตัวเราหรืออยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เราก็จะไม่ชอบไง โอเค พี่เจอร้านค้าแล้ว นะ พี่ก็ฝากไว้ <laughs> พี่เจอร้านขายไข่แล้ว ในที่สุดพี่ก็มีไข่ในการมาพัฒนาคัพเค้กเพิ่มขึ้น <laughs> เดี๋ยวพี่จะต้องเติบโตแน่นอนน่ะ รอเวลาก่อนหลาย 20 นะ โอเค เดี๋ยวพี่จะทำคลิปด้วยตัวพี่ แล้วก็อธิบายให้ฟัง แล้วก็ส่วนน้องที่อยากเห็นไอ้ตัวเล็กๆพี่อะนะคะ เดี๋ยวพี่เอาให้ดู แล้วค่อยว่ากัน แล้วก็ บางทีแบบพี่ไม่ได้รู้จักใครเนี่ย พี่ก็ อาจจะไม่ได้แบบ เข้าใจไหม เหมือนกับว่าบางทีพี่ไม่รู้จัก พี่ก็ไม่ได้เทคแคร์ความรู้สึก นะคะ คือต้องให้พี่รู้จักก่อนในระดับหนึ่งเลยอะนะคะ แล้วค่อยแบบมาทำความรู้จักกัน แล้วก็เรียนรู้นิสัยกัน เพราะเดี๋ยวนี้คนน่ากลัวแล้วก็มิจฉาชีพเยอะมากเลยนะคะ เห็นป้าแบบว่ามือถือเราเนี่ย อยู่ๆก็มีแบบสแปม เป็นเบอร์สแปมเข้ามา เครื่องมันก็ล็อกให้อย่างเงี้ย บางทีแบบ ก็มีข้อความบ้าบอคอแตกอะไร พี่ลบทิ้งหมดอะนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาส่งหรอก คนอย่างพี่อะ พี่ลบหมด อะไรที่มันเป็นการที่ให้พี่จ่ายตังค์อะ พี่ไม่มีตังค์เงินสดในตัวค่ะ <laughs> โอเคนะคะ <laughs> มีไม่มีเงินสดในตัวค่ะ เพราะงั้นเนี่ยมันหลอกพี่มันก็ไม่ได้หรอกมีไม่มีเงินในตัวค่ะ โอเคตามนั้นค่ะ มีแต่ที่พี่ชายเอ็มพี่แล้วถ้าท่านจะเอาเรื่องก็ เรื่องของท่าน